สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟนะคะ ตอนนี้กำลังรอรถไฟไปเมลเบิร์นค่ะ เราจะไปพักเมลเบิร์น2 คืนหลังจากนั้นเราก็ จะเดินทางกลับเมืองไทยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้รถไฟ Southern Cross, Melbourne.
ค่ะ วันนี้เรามาก่อนเวลานะคะ ตอนนี้เวลาก็บ่ายโมง56 นาทีค่ะ ค่ะรถไฟเที่ยวต่อไปก็คือบ่ายสองเก้านาทีนะคะ คนก็ยังไม่เยอะนะคะ เพราะว่ายังไม่ใกล้เวลาที่รถไฟจะมานะคะ โอเค
Bye.
Hi. Bye. เด็กเข้ามา ล้อเล่นนะคะ มาสวัสดีโกโป ค่ะรถไฟกำลังมาค่ะ
Afternoon, folks, at Southern Cross Station in Melbourne.
Good afternoon, ladies and gentlemen. This train will be arriving at Melbourne Southern Cross. Customers connecting to Melbourne Airport by Skybus. Skybus is located at the Bourke Street entrance by the line today, and we wish you a very nice day. Goodbye and thank you.
ค่ะตอนนี้เราก็เดินทางถึงเมลเบิร์นแล้วนะคะ ใช้เวลาแค่ประมาณชั่วโมงกับ15 นาทีค่ะแป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปโรงแรมนะคะ อยู่ไม่ไกลค่ะประมาณ 500 เมตรค่ะ ตอนนี้เช็คอินแล้วค่ะกำลังเดินขึ้นไปบนห้องค่ะ ตอนนี้อยู่ในห้องแล้วค่ะ <laughs> ถึงแล้ว เราจะพักที่นี่2 คืนนะคะ หลังจากนั้นก็จะเดินทางกลับเมืองไทย นี่บรรยากาศ <laughs> ค่ะหน้าต่างค่ะ
A very good room, number one.
โอเค
Less than $100 per night.
โอเค ประมาณ 2,300 บาทค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำค่ะ
Sounds right.
ค่ะ ห้องน้ำก็ดูสะอาดสะอ้านนะคะ มีที่อาบน้ำ ตอนนี้ต้องการจะดื่มชาแล้วค่ะ ตอนนี้นั่งดื่มชาค่ะ นั่งพักค่ะ โรงแรมเขาก็จะมีชาบริการนะคะ ก็มี ชากาแฟแบบ สำเร็จรูปนะคะ กาแฟแล้วก็ชาค่ะ
Is there a beer in the fridge?
พูดติดตลกว่ามีเบียร์เหมือนที่โรงแรมที่เมืองไทยไหมบอกว่าตู้เย็นไม่มีอะไรนะคะ ไม่เหมือนโรงแรมบ้านเรา ค่ะหลังจากนั่งพักแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ออกมาเดินเล่นค่ะ มาเดินในห้างค่ะ พาชมบรรยากาศค่ะ ค่ะตอนนี้ กำลังจะหาอะไรกินกันค่ะ เป็นร้านอาหารอินเดียนะคะ ค่ะ อาหารเย็นวันนี้ก็คือเป็นอาหารอินเดียค่ะ อร่อยไหม
อร่อย
ค่ะเพิ่งกลับมาจากกินอาหารเย็นนะคะ อร่อยมากค่ะและขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
And Sawadee Krap from me.